วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ รวมทั้งโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่พบการระบาดในไทยเพิ่มขึ้น ทั้งนี้แม้ประเทศไทยได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แล้ว ทำให้หลายพื้นที่กลับมาจัดงานต่างๆเพิ่มมากขึ้น อาทิ การจัดคอนเสิร์ต การแข่งขันกีฬา หรือการจัดงานมหรสพรื่นเริง ทำให้มีการรวมตัวกันของคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเดินทางจากหลายพื้นที่และอาจมีการสัมผัสใกล้ชิด การร้องเพลงหรือตะโกน รวมถึงระยะเวลาการร่วมกิจกรรมใช้เวลานาน ซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ นายแพทย์อรรถพลกล่าวต่อว่ากรมอนามัยจึงขอให้ผู้จัดงานยังคงปฏิบัติตามแนวการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเว้นระยะห่างและยังคงกำหนดจำนวนคนต่อพื้นที่ไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป โดยเฉพาะพื้นที่ในอาคารปิดที่อาจจะมีการระบายอากาศได้ไม่ดี ที่สำคัญต้องใส่ใจเรื่องความสะอาด โดยเฉพาะจุดสัมผัสรวมเช่น โต๊ะ เก้าอี้ ไมโครโฟน ราวบันได ที่จับประตู ปุ่มกดลิฟต์ และห้องน้ำ จัดให้มีจุดบริการล้างมือเพียงพอ และกำจัดขยะมูลฝอยอย่างถูกสุขลักษณะทุกวัน เพื่อให้ลดการติดเชื้อและการแพร่กระจายของเชื้อในวงกว้าง นอกจากนี้นายแพทย์อรรถพลกล่าวอีกว่า สำหรับประชาชนหากมีอาการเสี่ยงหรืออาการทางระบบทางเดินหายใจ ให้เลี่ยงการเข้าร่วมงาน ผู้ที่เข้าร่วมงานสามารถป้องกันตนเองโดยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หลังจากสัมผัสจุดสัมผัสรวม และเมื่อกลับถึงบ้านควรเปลี่ยนเสื้อผ้าและอาบน้ำทันที ทั้งนี้หากพบว่ามีอาการไอ เจ็บคอ มีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ มีน้ำมูก ปวดศีรษะ หายใจลำบาก ให้ตรวจ เอ ที เค หากผลเป็นบวกให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อใกล้ชิดผู้อื่น